สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมนะคะเข้าสู่รายการ Stop Loss จุดหลงทางในตลาดหุ้นค่ะ เจาะตลาดหุ้นในช่วงภาคบ่ายนะคะ วันนี้กับดิฉัน THANAWAN PANTHACHOT ค่ะ สดจากสตูดิโอดาวทาวที่สยาม Discovery Center นะคะ วันนี้วันศุกร์นะคะ แต่ว่าแหมดูดัชนีตลาดหุ้นไทยที่แกว่งไปแกว่งมา เดี๋ยวเขียวเดี๋ยวแดงเนี่ยบางทีก็ไม่แน่ใจนะคะว่าจะสุกได้อย่างเต็มอิ่มหรือไม่ เพราะว่าเรายังมีปัจจัยการเมืองปกคลุมอยู่นะคะ ถือเป็นปัจจัยที่อาจจะมีผลเชิงจิตวิทยาต่อการตัดสินใจลงทุนของนักลงทุนด้วยนะคะ เพราะว่าทางกลุ่มของกปปสเองก็มีการดาวกระจายไปในหลาย ๆ จุดนะคะ ต้องจับตารอดู fund flow ของนักลงทุนต่างชาติค่ะว่าจะมีการซื้อหรือขายสุทธิหลังจากที่วันก่อนหน้านั้นนะคะ ขายไปแล้วหนึ่งวันกลับมาซื้อสุทธิเมื่อวานนี้หลักพันล้านบาท วันนี้จับตารอดูค่ะว่าต่างชาติเขาจะซื้อต่อหรือไม่นะคะ แต่ที่แน่ๆค่ะ พาคุณผู้ชมไปดูภาพของดัชนีตลาดหุ้นไทยนะคะที่สวิงตัวอยู่ในแดนลบมากกว่าแดนบวกซะด้วยซ้ำนะคะ เปิดตลาดมาปุ๊บเนี่ยเซ็ตเด็กไทยอยู่ในแดนลบทันทีค่ะ แล้วก็สวิงตัวขึ้นไปอยู่ในแดนบวกช่วงครึ่งวันนะคะ ช่วงภาคบ่ายค่ะ ย่อตัวลงมาอยู่ในแดนลบและมาปิดตลาดล่าสุดนะคะ pre-close ค่ะ ยังไม่นิ่งอย่างเป็นทางการนะคะ ติดลบลงไปแล้ว สามจุดเจ็ดห้า จุดค่ะ ที่ระดับ หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบห้าจุดสองเจ็ด จุดนะคะ ด้วยมูลค่าการซื้อขายวันนี้ สองหมื่นสามพัน ล้านบาทค่ะส่วนห้าอันดับหลักทรัพย์วันนี้นะคะ ส่วนใหญ่ก็เป็นกลุ่มของธนาคารพาณิชย์ค่ะ เคแบงก์ เองราคาไม่เปลี่ยนแปลงนะคะ ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดบาท ห้าสิบ สตางค์ตามติดมาด้วยอิชิตันนะคะ ที่ล่าสุดนั้นยังคงฟื้นขึ้นมาหลังจากที่ย่อไปเมื่อวานค่ะ ราคาล่าสุดของอิชิตันตอนนี้กำลังใกล้จะปิดตลาดแล้วนะคะ บวกขึ้นมาได้ ห้าสิบ สตางค์ ยืนที่ สิบเก้าบาทเก้าสิบ สตางค์ค่ะ Advance บวกขึ้นมาบาทหนึ่งยืนสองร้อยสามสิบ บาท เคแบงก์ ลงไป ยี่สิบ สตางค์ยืน สิบเจ็ด บาท เจ็ดสิบ สตางค์ Jasmine ลงไป ยี่สิบ สตางค์ยืน เจ็ด บาท แปดสิบ สตางค์นะคะ มาดูตลาดหุ้นในภูมิภาคอื่นๆกันบ้างค่ะ โดยเฉพาะในเอเชียนะคะ ปิดตลาดมาล่าสุดค่ะ โตเกียวบวก สามสิบห้า จุดนะคะ ฮังเซ็งฮ่องกงบวก ยี่สิบห้า ค่ะ ในขณะที่เวทไต้หวันลงไป สี่สิบเอ็ด จุดนะคะ ภาพของการกำหนดกลยุทธ์การลงทุนในวันนี้นะคะสำหรับแนวโน้มของดัชนีหุ้นไทยที่ตอนนี้ยังคงทรงตัวอยู่ในแดนลบแบบนี้ หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า จุดนะคะ เดี๋ยวรอตัวเลขนิ่งอีกสักนิดนึงหลุดแนวรับ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ จุดลงมา กลยุทธ์จะต้องทำยังไงพูดคุยกันนะคะ กับกรรมการผู้จัดการสายงาน คิว ไอ คิว พี ของบริษัทหลักทรัพย์ไอร่า ตอนนี้เราอยู่ในสายกับคุณนิพนธ์สุวรรณประสิทธิ์ค่ะ คุณนิพนธ์สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ คุณนิพนธ์คะ เซ็ตวันนี้แดงเลยนะคะ ใกล้ปิดตลาดแล้วตอนนี้หลุด
ครับ
หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ ลงมาแล้วนะคะประเมินดัชนีหุ้นไทยสัปดาห์หน้าน่าจะเคลื่อนไหวแบบไหนคะ
ครับ คือในสัญญาณทางเทคนิคนะครับ
ค่ะ
มีจุดที่หลุดมาคือครั้งแรกที่หลุดก็คือปิดต่ำกว่าเส้นสิบวันนะครับ
ค่ะ
ที่หนึ่งสี่ศูนย์แปดนะฮะ
ค่ะ
อันนั้นก็ถือว่าหลุดแล้วนะครับ แล้วก็มาถึงตอนนี้นะครับ ปิดต่ำกว่านะฮะก็กำลังปิดอยู่นะครับ
ค่ะ
ปิดต่ำกว่า หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบเก้า นะฮะ ต่ำกว่าแล้วนะครับ หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบเก้าจุดสามสี่ นะฮะ ก็ถือว่าจุดนี้เป็นจุดขายจุด
ค่ะ
stop loss สุดท้ายนะฮะ
ค่ะ
หลังจากนั้นหุ้นก็จะเป็น sideway down ลงไปนะฮะ
ค่ะ
sideway down หมายถึงว่าจะเป็นการปรับฐาน correction ใหญ่นะฮะ ปรับฐานพอสมควรนะครับ
ค่ะ ค่ะ แสดงว่า
ซึ่งในระหว่างทางก็จะลงไปแล้วก็ rebound พอสมควรนะฮะ
ค่ะ
อาจจะลงไปแถวพันสามร้อยห้าสิบมีการ rebound ขึ้นมาที่พันสามร้อยแปดสิบแล้วก็ลงต่ออีกจำนวนนี้นะครับ คือเปลี่ยนแนวโน้มมาเป็นลงนะฮะ
ค่ะ
จะขึ้นเป็นลงนะครับ
จากขึ้นเป็นลงแล้วนะคะ สัปดาห์หน้าหุ้นไทยน่าจะลงต่อเนื่องเลยนะคะ
เป็นลงเป็นลงนะเรียกการ correction กับการปรับฐานนะครับ แต่การปรับฐานขึ้นเนี้ยปรับฐานเพื่อหลังจากนั้นจะขึ้นต่อเพื่อไปทำ
ค่ะ
new high นะครับ เพราะฉะนั้นนะอาจจะเห็นว่าหุ้นบางตัวลงบางตัวไม่ลงในทำนองนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่ภาพรวมๆเราบอกว่าหุ้นกำลังเข้าสู่แนวโน้มของการ correction นะฮะคือปรับฐานนะครับ
ค่ะ
เขาเรียกว่าลงแล้วกันนะฮะ
ลงรอบนี้
ซึ่งลงเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าลงเท่าไหร่นะฮะ
ค่ะ
ตัวเลขก็จะเป็น พันสามร้อยหกสิบ พันสามร้อยห้าสิบ
ค่ะ
พันสามร้อยยี่สิบ ตรงไหนเดี๋ยวก็จะรู้เองนะฮะ
ค่ะ
เหมือนกับตอนที่มันขึ้นมานะครับ มันก็ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ
ค่ะ
จนวันเราก็บอกว่าแถวๆเนี้ยนะครับ แถวๆเนี้ยทุกคนก็บอกแถวๆเนี้ยพันสี่ร้อยยี่สิบหรือแถวๆนี้ครับ
ค่ะ
มันก็คือ แต่ฝ่ายจะมาบอกได้ก็บอกท้ายๆนะครับ
ค่ะ
อ่าตอนนี้เราให้เรารู้ว่ามันลงแล้วแล้วกันนะครับ
ดู ค่ะ เป็นแนวโน้มของ
แล้วก็การลงแบบ sideway down นะฮะ
เป็นการลง sideway down ก็ค่อยลงค่อยลง
อ่าก็เรียก soft landing ค่อยๆลงสลับตัวลง
ค่ะ soft landing นะคะ อย่างนี้ใครที่ยังสลัดหุ้นไม่ทิ้ง
ใช่ครับ
ยังไม่ไม่หมดนะคะ สัปดาห์หน้ายังพอมีโอกาสไหมคะ
ครับ
ที่จะขายออกไปก่อน ก่อนที่จะลง
อ๋อมี rebound อยู่แล้วนะฮะ แล้วแต่ละตัว
landing ค่ะ
ก็ถ้าหุ้นลักษณะ sideway down เนี่ยก็ยังมีระหว่างวันยังคงมีหุ้นบางตัวขึ้นได้บวกได้ดีอยู่นะครับ
ค่ะ ค่ะ
นะครับ การลง sideway down ไม่ใช่หมายถึงว่าลงทีวันสามสิบจุดสี่สิบจุดคือลงน้อยนะฮะ
ค่ะ
วันหนึ่งอาจจะลงห้าจุดเจ็ดจุดสิบจุด rebound สิบจุดทำนองนี้นะครับ
ค่ะ
นะครับจะลงฮะ
ค่ะ แล้วเราจะต้องดู fund flow ของต่างชาติประกอบด้วยไหมคะ คุณนิพนธ์คะช่วงนี้
ก็ต่างชาติเนี่ยปกติในคลื่นห้าเนี่ยนะครับแล้วเวลาเขาเข้ามาซื้อแล้วเนี่ยนะครับเขาก็คือไม่ถอยออกนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
แต่เขาจะถอยซื้อไปเรื่อยๆนะฮะเขาจะไม่มูฟเงินออกละนะครับลงมาเขาก็จะถอยซื้อไปเรื่อยๆนะครับ
อืม ค่ะ
ที่ที่เราบอกว่ามันเป็นการลงเพื่อที่จะขึ้นต่อนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาอาจจะเข้ามาซื้อหุ้นถ้าตอนนี้กลุ่มนี้ลงเขาก็จะถอยซื้อถอยซื้อทำนองนี้นะครับ
ค่ะ อย่างนี้
เขาเขาเขาไม่ออกฮะ
ถ้ายังไม่ออกนะคะ ก็แสดงว่าการลงรอบนี้ลงเพื่อไปต่อถ้าดูจากเชิงของกราฟนะคะ
ครับ ครับ
แนวรับที่คุณนิพนธ์มองไว้ว่าน่าจะลงไปทดสอบและอาจจะมีโอกาสเด้งเพื่อไปต่อ
ครับ พันสามร้อยห้าสิบ อ่าก็จะเด้งขึ้นไป
ค่ะ
เด้งขึ้นไปถ้าการขึ้นไปก็จะต้องขึ้นให้ผ่านพันพันสี่ร้อยยี่สิบเจ็ดนะครับถ้าไม่ผ่านก็จะลงต่ออีกนะฮะ
ค่ะ ห นึ่งพันสามร้อยห้าสิบ เป็นแนวรับที่
อ่าเป็นแนวรับสำคัญ
มองไว้นะคะ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบ
อ่าเป็นจุด stop loss อีกจุดหนึ่งนะฮะ
เจ็ด ค่ะ จุด stop loss อีกจุดหนึ่งถ้าหากว่าหลุด
นะครับ
หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ
อ่า
ลงไปอาจจะลงไปลึกพอสมควรนะคะส่วน
อ่าโดยโดยปกติจุดนั้นจะเป็นจุดที่เราต้องเข้าไปซื้อนะฮะ
ค่ะ
เข้าไปซื้อเพื่อเล่น rebound นะฮะ
ค่ะ เพราะฉะนั้นในช่วงสัปดาห์หน้ามีโอกาสที่จะซื้อนะคะ กลุ่มที่เราจะกำหนดกลยุทธ์การลงทุนกันนี่
ครับ
เราจะต้องมองไปที่กลุ่มไหนก่อนนะคะ
อ่าคงคงได้เกือบทุกตัวนะฮะ
ค่ะ
นะครับ ถือว่าการซื้อเพื่อเล่น
ค่ะ
rebound แล้วจะซื้อมาเพื่อขายนะครับ
ค่ะ
มันก็คงทำได้ทุกตัวถึงตอนนั้นแล้วเดี๋ยวเราค่อยๆไปดูแล้วผมบอกจากวันนี้ไม่ได้นะฮะ
ค่ะ
คือจะต้องเป็นหุ้นที่ลักษณะที่ลงค่อนข้างที่จะแรงนะฮะแล้วไม่หลุดแนวรับแล้วก็แนวรับไปอยู่พอๆกับเซ็ตพอดีอะไรทำนองนี้นะครับ
ค่ะ
ซื้อเข้าไปเพื่อเล่น rebound ก็ก็ซื้อน้อยลงนะฮะ
ค่ะ
นะครับจนตลาด settle เป็นขาขึ้นใหม่แล้วค่อยค่อยกลับเข้ามาใหม่ก็ได้นะครับ
คำว่า settle เป็นขาขึ้น confirm ยืนที่ระดับไหนคะ
เอาเรายังไม่ทราบว่าลงไปที่ bottom เท่าไหร่นะฮะ
ค่ะ
อาจจะแค่พันสามร้อยห้าสิบแล้วจบเลยก็ได้นะฮะ
ค่ะ
นะครับ
แล้วเรื่องของการเมืองตอนนี้นะคะ มีผลต่อการคาดการณ์ของดัชนีหุ้นไหมคะ คุณนิพนธ์คะ
คือถ้าหุ้นมันจะลงนะฮะ เรื่องการเมืองดีมันก็ลงฮะ
ค่ะ
มันลงทุกเรื่องฮะมันจะหาเรื่องลงให้มันนะฮะ
ค่ะ
นะครับคือถ้ามันจะลงแล้วนะครับให้ให้ดูว่าตลาดมันการปรับฐานนะครับแล้วก็เราก็แค่ลดน้ำหนักการลงทุนไปมีหุ้นอยู่ร้อยหนึ่งก็เหลือไว้สักห้าสิบอะไรเงี้ยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
นะครับเพราะสุดท้ายแล้วเนี่ยมันเป็นขึ้นขึ้นเนี่ยเรียกว่าขึ้นย่อยนะฮะไม่ใช่ขึ้นใหญ่นะฮะ
ค่ะ
อ่าเป็นเขาเรียกขึ้นสองของขึ้นห้านะครับเป็นขึ้นย่อยนะครับ
ค่ะ
อ่าการลงอาจจะลงสักห้าสิบจุดเจ็ดสิบจุดร้อยจุดอะไรเราไม่รู้นะครับ
ค่ะ
แต่หลังจากนั้นมันจะขึ้นไปทำ new high ใหม่นะฮะซึ่งหุ้นกลุ่มที่จะขึ้นเนี่ยก็คือเป็นกลุ่ม commodity เหมือนเดิมนะฮะ
Commodity เหมือนเดิมนะคะ
ก็จะขึ้นเหมือนเดิมกลุ่มธนาคารก็จะขึ้นกลุ่มสื่อสารก็ก็จะขึ้นนะคือมันจะขึ้นทุกกลุ่มนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าการเมืองดีกลุ่มที่ดินกลุ่มอะไรมันก็จะขึ้นทั้งหมดนะครับ
ค่ะ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราค่อยมากำหนดกลยุทธ์สำหรับการเลือกหุ้นเด่นกันในสัปดาห์หน้านะคะ
ครับ
ช่วงนี้อาจจะต้องรอให้ค่อยๆ
ครับ
sideway down ปรับฐานกันไปก่อน
เรางี้ดีกว่าเราเราเราไปจ้องหุ้นเด่นไว้
ค่ะ
คือไปจ้องหุ้นไว้นะครับว่าหุ้นตัวไหนที่จะซื้อกลับไปดูพื้นฐานมันดูแนวโน้มกำไรอย่างเงี้ยนะครับ
ตัวไหนบ้างคะ ค่ะ
อ่าอย่างนั้นดีกว่านะครับ
ถ้าให้คุณนิพนธ์เลือกให้ล่ะคะ คุณนิพนธ์ชอบตัวไหนคะ
ผมผมก็จะเลือกเหมือนเดิมปตท
ค่ะปตทตัวแม่ปตทสผ
ปตทสผนะครับ ไอ วีแอล ที ที เอ นะฮะ
ค่ะ
พี ที เอส นะฮะ บี จี เอส อะไรพวกนี้ผมชอบหมดเลยนะครับ อีชิตันเนี่ยนะฮะอันนี้อันนี้เราชอบหมดเลยนะครับ
ค่ะ อิชิตันนี่ยังยังลงทุนได้เหรอคะ
เอาตอนนี้ยังฮะต้องรอให้เขาปรับฐานก่อน
อ๋อต้องรอย่อก่อน
เราคิดว่าเต็มๆแถวๆนี้ได้จะประมาณสักยี่สิบนะครับ
ค่ะ
สูงกว่านั้นเราก็ไม่แนะนำแล้วเพราะ พี ก็เกินสามสิบไปแล้วนะครับ
ค่ะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวกำหนดกลยุทธ์กันอีกทีนะคะ วันนี้ต้องขอขอบพระคุณคุณนิพนธ์มากเลยนะคะ
ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผมครับ
คุณนิพนธ์สุวรรณประสิทธิ์จากบริษัทหลักทรัพย์ไอร่านะคะ บอกว่าหุ้นไทยมีแนวโน้มการปรับฐานครั้งนี้ sideway down ค่อยๆลงไป แนวรับด้านล่างที่มองไว้ที่ระดับ หนึ่งพันสาม ร้อยห้าสิบ จุดนะคะ ในขณะเดียวกันค่ะ แนวต้านหากว่าค่อยๆไต่ขึ้นไปนะคะ จะต้องทะลุ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบเจ็ด จุดขึ้นไปให้ได้ถึงจะมีโอกาสไปได้ต่อ แต่ถ้าหากว่าไม่ผ่านก็มีโอกาสที่จะพักฐานอีกก็คือขึ้นลงขึ้นลงซิกแซกตามกรอบแบบนี้กลยุทธ์ในการลงทุนนะคะ ช่วงนี้อาจจะต้อง wait and see รอดูหุ้นปรับฐานแล้วค่อยมาเลือกกันค่ะ วันนี้ยังไม่แนะนำหุ้นเด่นก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวเปิดมาที่ Nation ที วี ในสัปดาห์หน้าเราจะมาทำการบ้านพร้อมๆกันนะคะการปิดตลาดในช่วงล่าสุดนะคะ ตัวเลขออกมาแล้วนะคะ คุณผู้ชมติดลบลงไป หนึ่งจุดหกห้า จุดค่ะ ล่าสุดค่ะ หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบเจ็ดจุดสามเจ็ด จุดนะคะ มูลค่าการซื้อขายตอนนี้ สองหมื่นหกพัน ล้านบาทนะคะ พุ่งขึ้นมาอีก สามพัน ล้านบาทในช่วงท้ายตลาดวันนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นการปรับฐานอย่างต่อเนื่องจริงๆนะคะ เดี๋ยวช่วงนี้พาคุณผู้ชมไปพักกันก่อนสักครู่นะคะ อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนค่ะ เดี๋ยวช่วงหน้าเราจะไปดูมุมมองของนักวิเคราะห์อีกหนึ่งท่านจากบริษัทหลักทรัพย์เอเชียพลัสค่ะ